สวัสดีครับ เรายังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาทำปีกกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมนั้นนะครับก็ไม่ได้อัพขั้นปีกมานานมากเลยนะครับก็คงถึงเวลาแล้วนะครับที่จะได้ทำการอัพขั้นปีกกันสักทีนะครับสำหรับสายฟรีนั้นนะครับเรื่องปีกนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่จะไกลตัวสักหน่อยนะครับเพราะการที่เราจะทำปีกได้นั้นนะครับก็จะต้องเก็บเศษขนนกนะครับมารวมกันให้ได้ขนนกนะครับแล้วถึงจะนำไปอัพเป็นปีกได้นะครับซึ่งแค่เศษขนนกนั้นนะครับสำหรับสายฟรีนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ช่างหายากมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาอัพนะครับปีกเทพนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับปีกของผมนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นที่แปดนะครับช่วงที่สองซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะอัพนะครับหรือเลื่อนขั้นนะครับไปในขั้นที่เก้านะครับ ในปีกขั้นที่เก้านี้นะครับปีกก็สีสวยงามมากเลยนะครับก็ถือว่าชอบเลยนะครับสีนี้สวยดีนะครับ แต่ถ้าเราลองมาดูนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ปีกก็ไปถึงขั้นที่ยี่สิบห้ากันแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของเรานั้นนะครับยังอยู่ขั้นที่แปดกันอยู่เลยนะครับ ผมว่านะครับใครไปถึงขั้นที่ยี่สิบห้าได้นี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับและก็น่าจะหมดงบประมาณไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับมีความอดทนสักหน่อยก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆก็จะสามารถอัพขั้นไปได้นะครับ ในส่วนของการอัพขั้นปีกขั้นที่เก้านั้นนะครับวัตถุดิบที่เราจะต้องนำมาอัพนะครับก็จะมีขนนกสีทองหนึ่งอันนะครับและก็เป็นปีกขั้นที่แปดช่วงที่สองด้วยนะครับทั้งสองอย่างนี้นะครับก็จะรวมกันแล้วจะสามารถเลื่อนขั้นขึ้นไปได้นะครับ เราก็ไปทำขนนกกันเลยนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้เก็บหีบขนนกสีรุ้งไว้ด้วยนะครับก็กะว่าจะเอาไว้อัพเป็นปีกขั้นสีรุ้งในอนาคตนะครับซึ่งก็ได้มาจากการติดอันดับนะครับในกิจธงนะครับ และนี่นะครับก็เป็นหีบขนนกสีทองนะครับ เราก็จะใช้เศษขนนกนะครับสีทองทั้งหมดสามเศษด้วยกันนะครับซึ่งก็จะสามารถรวมกันได้เป็นขนนกหนึ่งอันซึ่งถ้าเราแลกเป็นเหรียญนะครับเราก็จะได้ตั้งสี่ร้อยห้าสิบเหรียญด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นนะครับก็จะแลกเป็นเศษแม่ทัพนะครับหรือเศษสัตว์เทพหรือสาตาเทพพวกนี้นะครับก็น่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่เรานะครับมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เราก็ตั้งใจว่าจะทำปีกกันนะครับก็ต้องทำให้ได้นะครับเราก็เลือกไปเลยนะครับสามอัน ก็ทำการรวมเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ป่าเราก็ไปทำกันได้เลยนะครับ จะเห็นว่านะครับเราก็จะสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ พลังลบนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็น สี่หมื่น นะครับสามร้อยยี่สิบแปด ล้านเลยทีเดียวนะครับ ปีกนี้นะครับหลังๆนะครับจะเพิ่มพลังลบนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าได้แค่พลังลบนะครับเรายังสามารถได้รับนะครับค่า status นะครับ เอช พี นะครับบวก สามสิบจุดแปดเก้า เอ็ม นะครับโจมตีนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบจุดสี่ เค นะครับป้องกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก เค นะครับและยังได้รับ damage สุดท้ายนะครับ หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage สุดท้ายนะครับ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องปีกนะครับคนส่วนใหญ่แล้วมักจะคิดว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะอาจนะครับจะเพิ่มพลังลบหรือค่า status ต่างๆนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับยิ่งขั้นสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับพลังลบเรานะครับจะเพิ่มขึ้นเยอะเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็จะคิดจากพลังลบที่เรามีในขณะนั้นด้วยนะครับ แล้วถ้าหากถามว่านะครับสำหรับสายฟรีนั้นจำเป็นหรือไม่นะครับก็ต้องขอบอกแบบนี้เลยนะครับว่าทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นนะครับ ที่จำเป็นนะครับก็คือในตัวเกมเขานะครับได้ออกแบบมาให้มันมีนะครับซึ่งแสดงว่ามันจะต้องจำเป็นอยู่แล้วนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่อาจจะมองดูว่านะครับจะเน้นหนักไปในทางด้านของสายเติมซะมากกว่านะครับเพราะสำหรับสายฟรีแล้วนะครับมันจะทำยากมากนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่านะครับในอนาคตนั้น จี เอ็ม เขานะครับจะแจกของให้เราทำง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ และในส่วนนะครับที่บอกว่าไม่จำเป็นนะครับก็หมายถึงว่า ถ้าหากผู้เล่นท่านใดนะครับที่ยังทำตัวแม่ทัพยังไม่ครบนะครับก็ให้ทำตัวแม่ทัพให้ครบก่อนนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นสัตว์เทพนะครับศาสตราเทพหรือว่าในส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นกลศึกพวกนี้นะครับก็ให้ทำให้ครบก่อนนะครับเพราะมันจะจำเป็นนะครับในการทำ quest นะครับหรือทำภารกิจต่างๆภายในเกมนะครับจะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของผมนั้นนะครับผมได้ทำการเก็บเกือบจะครบทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม่ทัพนะครับก็เหลือแค่ตัวใหม่แค่นั้นนะครับ และในส่วนของสัตว์เทพนะครับก็ได้ถึงเสือแล้วนะครับส่วนตัวใหม่นี้ก็ยังไม่มานะครับ ศาสตราเทพนั้นนะครับก็ถึงขวานแล้วนะครับ ในส่วนกลศึกนะครับก็ทำเกือบที่จะครบแล้วนะครับก็เหลือแค่อันใหม่นะครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เกมนี้เป็นเกมวางแผนนะครับดังนั้นเราจึงต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังนะครับก็ต้องบอกว่าสายฟรีนั้นนะครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ครบทั้งหมดเองนะครับพอเราครบแล้วนะครับเราค่อยมาไล่เก็บดาวทีหลังก็ได้นะครับ ในส่วนสาวงามนะครับก็มีสองคนอยู่นะครับยังเหลืออีกสองคนนี้นะครับยังไม่ได้นะครับ ในส่วนกุนซือนะครับก็เกือบที่จะครบแล้วนะครับก็รอแค่ซุนฮกตัวเดียวนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับสายฟรีทุกท่านเลยนะครับความอดทนอยู่ที่ไหนนะครับความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับ ถ้าเรามีกำลังเหลือแล้วนะครับก็ค่อยทำปีกทีหลังก็ได้นะครับปีกมันก็จะเป็นออกแนวคอสตูมนะครับใครมีก็จะดูสวยนะครับดูเท่นะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะต้องขอบอกว่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ หากมีโอกาสนะครับก็จะนำเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับมาแนะนำให้กับมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มเล่นนะครับได้ทราบกันด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ